You're listening to เค เอส Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment
นะครับ เป็นพระเอกของวันนี้นะครับ เป็น Macro Strategy ประจำเดือนเมษายนครับ บิ๊กเชิญเลยครับ
สวัสดีครับพี่พิสุทธิ์สวัสดีครับพี่เปรม
สวัสดีครับ
ครับเอ่อเดี๋ยวผมขออนุญาตไล่ไปในแง่ของตัว Monthly Strategy นะครับก็เอ่อรบกวนทางทีมงานช่วยดึงสไลด์ขึ้นอ่ะนะครับก็เดี๋ยวผมจะสรุปภาพให้ฟังเลยนะครับก็คือเอ่อในแง่ของ Set Index เนี่ยเรามีการปรับเป้าลงมานะครับเหลืออยู่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก จากเดิมเราทำไว้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด นะครับเอ่อผมคิดว่าตอนนี้ตลาดอยู่ในช่วงเขาเรียกว่าทางสามแพร่งเนาะผมผมใช้คำง่ายๆเลยจำไว้เลยทางสามแพร่งแพร่งแรกก็คือที่เรามองว่า soft landing นะครับตอนนี้ตลาดยังยังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะครับเอ่อแพร่งที่สองก็คือ recession นะครับก็คือภาวะเศรษฐกิจถดถอยนะครับเงินเฟ้อลงเหมือนกันแต่ว่าการถดถอยเนี่ยมันรุนแรงกว่าที่ตลาดคาดแล้วก็ทางแพร่งที่สามก็คือ stagflation นะฮะ stagflation เนี่ยจะซับซ้อนกว่า recession เพราะว่าเอ่อมันจะเกิดภาวะที่เงินเฟ้อเนี่ยมันกดไม่ลงด้วยนะครับเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นตอนทศวรรษ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นะครับตอนที่ โอเปก เนี่ยเอ่อปรับราเอ่อเขาเรียกว่ามีการรวมกลุ่มแล้วก็ปั่นราคาน้ำมันนะฮะจากสามเหรียญเนี่ยขึ้นไปสูงสุดเนี่ยประมาณสักสามสิบสามเหรียญต่อเอ่อบาร์เรลนะครับก็ทำให้พอเงินเฟ้อมันสูงเนี่ยธนาคารกลางต่างๆทั่วโลกแม้แต่เฟดเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลดดอกเบี้ยได้นะครับกรณีที่สามเนี่ยรุนแรงที่สุดเอ่อเรามองว่าถ้าเกิดมันออกมาในมุมของ recession หรือว่าตัวเอ่อ stagflation เนี่ย earning ของตลาดเนี่ยจะมี downside นะครับแล้วก็ในแง่ของตัว พี อี ของตลาดเนี่ยก็มี downside เหมือนกันเพราะว่าเอ่อตัวของถ้าดอกเบี้ยเนี่ยยังไม่ได้ลงตามที่ตลาดคาดนะครับเอ่อตัวของ พี อี เนี่ยก็อาจจะมีการเขาเรียกถูกกดลงมาได้อีกนะครับในแง่ของปัจจัยบวกเนี่ยมีสี่เรื่องนะครับเดี๋ยวผมอาจจะ go through ใน presentation ด้วยแต่ว่าสรุปให้ฟังสี่เรื่องก็คือเรื่องแรกเนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจบ้านเราเนี่ยยังโตดีนะฮะโตประมาณสัก สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็การเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าคนมองบวกนะครับเพราะว่าเอ่อคนเชื่อว่าถ้ามีการเลือกตั้งแล้วได้ได้เอ่อรัฐบาลที่เข้มแข็งเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอานิสงส์ในเรื่องในเรื่องของนโยบายที่จะส่งผ่านได้ดีนะครับเรื่องต่อมาคือผมคิดว่าการเลือกตั้งเองเนี่ยรวมถึงการที่จีนกับสหรัฐมีความขัดแย้งกันเนี่ยผมมองว่าตรงนี้จะทำให้เอ่อตัวของเอ่อพวกนิคมอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยได้ประโยชน์นะฮะหรือแม้แต่ธีมการลงทุนภาครัฐเองก็น่าจะได้ประโยชน์นะครับเอ่อนักท่องเที่ยวนะครับผมคิดว่าเอ่อโมเมนตัมจะดีขึ้นในไตรมาสสองนะครับเราเริ่มเห็นราคาเอ่อตั๋วเนี่ยลดลงนะครับเราเริ่มเห็นไฟล์บินมากขึ้นนะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าหุ้นที่ลิงก์กับท่องเที่ยวขนส่งโรงพยาบาลนะครับพาณิชย์ เอฟ แอนด์ บี พวกนี้ได้ประโยชน์หมดนะครับแล้วก็ธีมที่สี่ก็คือราคาน้ำมันที่สูงขึ้นเนี่ยก็เอ่อจะเป็นบวกกลุ่มพลังงานนะฮะความเสี่ยงมีสามเรื่องนะครับผมอาจจะสรุปให้ฟังเลยก็คือเรื่องแรกตัวของเเฟดเนี่ยผมคิดว่าเจอปัญหาที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับ เพราะว่าเอ่อเงินเฟ้อก็ยังสูงอยู่นะครับ แล้วก็ความเสี่ยงเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยสูงขึ้นนะครับ เรื่องที่สองคือการส่งออกครับ การส่งออกเนี่ยเรามองลบ หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าถ้าเกิดดูจาก forecast นะฮะของไม่ไม่ว่าจะเป็นของเราเองนะครับของกระทรวงพาณิชย์หรือแบงก์ชาติเนี่ยยังมีความหวังว่าครึ่งปีหลังเนี่ย การส่งออกจะกลับมาฟื้นตัวนะฮะโดยพระเอกก็คือจีนนะครับ แต่ว่าถ้าภาพนี้เนี่ยมันผิดนะครับ ผมคิดว่าตัวเลขส่งออกที่มองลบ หนึ่งจุดสอง เนี่ยมี downside นะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายคือกำไรบริษัทจดทะเบียนนะครับ ผมคิดว่าเอ่อดูแนวโน้มการปรับลดประมาณการยังมีต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้ก็จะกดให้ upside ของตลาดเนี่ยเอ่อค่อนข้าง limit นะครับ ผมขออนุญาต go to สไลด์สักบางแผ่นนะครับ เพื่อที่ว่าเอ่อเดี๋ยวจะได้เป็น คิว แอนด์ เอ นะครับ อยากจะให้ดูรูปนี้นะครับ อันนี้คือกรณีของ Set Index ที่เราประเมินนะครับ ก็คือ base case เนี่ยเรามองที่ หนึ่งหกหกหก นะครับ ก็คือเป็น base case ก็คือว่าเรา mix ระหว่างเอ่อ scenario ที่เป็น soft landing กับเอ่อตัวของเขาเรียกว่าอีกที่เหลืออีกสองอันที่เป็นทางลบนะฮะแต่ผมคิดว่าเอ่อรอบนี้เนี่ยตัว สิบหก หนึ่งหกหกหก หรือว่าเทรดอยู่บน พี สิบห้าจุดห้า เนี่ยน่าจะพอพอได้นะครับในแง่ของ upside นะถ้ามันไม่ได้รุนแรงนะครับ กรณีที่เป็นกรณีแย่แล้วกันนะครับ คือเรามองไว้ไว้สองแนวแล้วกัน แนวแรกเนี่ย ถ้าเราใช้ตัว พี อี ที่ สิบสี่จุดสามสี่ เท่าที่ค่าเฉลี่ยนะครับ แนวรับก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ แล้วถ้าเกิดเอ่อ perfect storm นะฮะ ถ้าดูจากกราฟตรงด้านซ้ายนี่ก็คือ perfect storm คือหลุดหลุด mean ที่เป็นค่าเฉลี่ยลงมาเนี่ย ประมาณลบ ศูนย์จุดห้า เอส ดี เนี่ยเอ่อ downside จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย นะครับ อันนี้คือคือคือตัวของเอ่อมุมมองของตลาดนะครับ แต่ว่าเราคิดว่าในเดือนเมษาเนี่ยน่าจะยังเทรดในกรอบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เอ่อเอ่อยี่สิบ นะครับถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ นะครับ เอ่อเรื่องต่อมานะครับที่ผมอยากจะแชร์นะครับก็คือเอ่อในส่วนของตัว ที่อยากจะให้นักลงทุนติดตามนิดนึงก็คือเรื่องของกำไรเอ่อบริษัทจดทะเบียนนะครับก็คือว่า เอ่อในไตรมาสสี่เนี่ยตัวกำไรบริษัทจดทะเบียนเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างน้อยนะคือประมาณสักแสนหก นะครับในขณะที่ถ้าเราดูจากเอ่อตัวของ quarter หนึ่ง ปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณสัก quarter หนึ่งเนี่ยอยู่ที่เอ่อ สองแสนสี่ นะครับแล้ว quarter quarter สองเนี่ยสูงถึง สามแสนสาม นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเอ่อเทรนด์ของ quarter หนึ่งเนี่ยอาจจะดีกว่า quarter สี่แต่ว่ายังฟื้นตัวช้านะครับเพราะว่า sector ที่ลิงก์กับเอ่อภาพต่างประเทศหรือว่ากำลังซื้อเนี่ยยังยังกลับมาค่อนข้างช้านะครับแล้วก็ถ้าเราดูจากเอ่อกำไรของ อี พี เอส ของ Bloomberg เนี่ยจะเห็นได้เลยว่า Earning per share ของหุ้นไทยเนี่ยแทบไม่ไปไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่ตลาดจะขึ้นไปแรงๆยังค่อนข้างยากนะครับในระยะสั้น นะครับแล้วก็ในแง่ของตัว เอ่อ top pick เลยนะครับเพราะว่ามีเวลาจำกัดเนี่ย
อืม
เอ่อผมคิดว่าเรามี top pick เนี่ยอยู่ประมาณมีอยู่ห้าธีมนะครับอันนี้ก็คือเอ่อธีมแรกเนี่ยเราเลือก ในแง่ของการบริโภคในประเทศเมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังแล้วว่า จี ดี พี ปีนี้แน่ๆแน่เติบโตได้ประมาณ สามจุดเจ็ด นะครับ ผมคิดว่าทั้ง บี บี แอล นะฮะ ซี พี เอ็น แล้วก็คลินิกเนี่ย น่าจะเห็นการเติบโตของกำไรนะครับในในเชิงของเอ่อทั้ง year on year นะครับเอ่อในปีนี้นะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งแบงก์เนี่ยผมมองว่าถ้า จี ดี พี โตแล้วก็แบงก์แบงก์ชาติยังต้องขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับผมมองว่า นิมน่าจะโอเคนะครับเรื่องของการเลือกตั้งกับตัวความตึงเครียดของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเราเลือกอมตะเข้ามานะครับแล้วก็การเลือกตั้งถ้าหลังจากการเลือกตั้งผ่านไปเนี่ยผมคิดว่างานภาครัฐก็คงจะกลับมาขยายตัวได้นะ ซี เค เนี่ยได้ประโยชน์นะครับธีมท่องเที่ยวเราเลือกมาสามตัวนะครับแต่รอบนี้เราเลือก เอ โอ ที เพราะว่าเราคิดว่านักท่องเที่ยวกลุ่มหลังๆที่เข้ามาเนี่ย น่าจะเป็นกลุ่มทัวร์นะเน้นปริมาณเป็นหลัก เอ โอ ที เนี่ยได้ประโยชน์ทางตรงนะครับ บี ดี เอ็ม เอส เนี่ยก็ได้ประโยชน์จากเรื่อง medical tourism แล้วก็ศรีนานาพรเนี่ยก็คือเรื่องของของฝากนะครับเพราะว่าถ้าเป็นนักท่องเที่ยวในกลุ่มที่แบบเป็นกลุ่มทัวร์ผมคิดว่าเขาซื้อพวกนี้ง่ายกว่านะครับส่วนธีมเรื่องของตัวราคาน้ำมันเนี่ยเราเลือกสผกับบางจากนะครับแล้วก็ธีมสุดท้ายคือโรงไฟฟ้าเนี่ยพอดีผมเพิ่ง add เมื่อเช้านะครับก็คือเห็นว่ากันกุลเนี่ยได้เมกะวัตต์ค่อนข้างมากแล้วก็มี upside ต่อ target price เนี่ยสูงสุดนะฮะอาจจะต่างจากทางนักวิเคราะห์นิดนึงแต่ว่าผมคิดว่าก็น่าจะได้หลายประโยชน์หลายตัวแหละแต่ผมเลือกตัวที่ upside ขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเยอะสุดครับ
ได้ครับ
งั้นเชิญพี่พิสุทธิ์ได้เลยครับ
ครับเยี่ยมมากเลยครับพี่ผมมีคำถามคำถามเดียวนะครับ สมมติผมเป็นลูกค้าหุ้นผมเต็มพอร์ตเลยตอนเนี้ย บิ๊กแนะนำยังไงแล้วก็แบบที่สอง ผมเป็นลูกค้าแต่ตอนเนี้ยผมขายหุ้นทิ้งไปหมดแล้วเงินสดผมเต็มพอร์ตเลย ระหว่างลูกค้าสองประเภทเนี้ย เป็นลูกค้าแบบหุ้นเต็มพอร์ตบิ๊กแนะนำยังไงลูกค้าแบบเงินสดเต็มพอร์ตบิ๊กแนะนำยังไงครับผม
เอ่อผมกรณีที่ เงินสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมว่าง่ายกว่าก็คือว่าสามารถดักก็คือซื้อเมื่ออ่อนตัวได้นะเพราะผมคิดว่าตลาดในเดือนเมษาเนี่ยไอ้ volume เบาบางแล้วก็เอ่อมีโอกาสที่ถ้าเกิดมันมีเหตุเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันเนี่ยซึ่งซึ่งผมคิดว่า มีโอกาสจะเกิดนะในในใน quarter สองเนี่ย เอ่อเป็นโอกาสในการในการซื้อครับก็ค่อยๆ add หุ้นเข้าไปผมคิดว่าระดับการลงทุนที่เหมาะสมนะฮะในในตอนนี้เนี่ย
อืม
ถ้ามันไม่ได้เกิดอะไรที่มันรุนแรงมากแล้วเราแนวรับเรามองถูกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เอ่อต้นๆเนี่ยผมคิดว่า ระดับของหุ้นเนี่ยควรจะมีสักประมาณเอ่อ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม
เอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อกรณีของลูกค้าที่พอร์ตว่างเนี่ยผมว่าง่ายแล้ว แต่ถ้าเป็นกรณีที่ลูกค้าพอร์ต ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยหรือแม้แต่ใช้ leverage เนี่ยผมแนะนำให้เอ่อลดลด position ครับก็คือ เอ่ออาจจะยากนิดนึงในช่วงของเดือนเดือนเมษาเพราะว่าตลาดมันตอนนี้มันก็ลงมา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับแต่ว่าผมยังอยากแนะนำให้ให้ให้มีเงินสดสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยนะครับเพราะว่าเอ่อมันก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่นะครับแล้วก็ผมอยากให้จับตาเรื่องนึงที่สำคัญมากนะฮะอันนี้ผมผมแชร์ไอเดียผมเพิ่มอีกนิดนึง คือถ้าการเลือกตั้งออกมาแล้วมันเป็นไปตามที่เราคาดนะครับคือเป็นบวกมากๆเลยแหละว่ามันมันมีรัฐบาลที่เข้มแข็งเนี่ยแต่ว่าหุ้นมันยังขึ้นไม่ได้เนี่ย อันนี้ต้องระวังนิดนึงในช่วงประมาณเอ่อเดือนพฤษภา นะครับก็คือผมแนะนำประมาณนี้ครับพี่พิสุทธิ์
อ่าได้ครับก็ขอบคุณน้องบิ๊กมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ